พรีวิว Samsung Galaxy Tab A เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตรุ่นกลางจากทาง Samsung นะครับ ราคาไม่ถึง หมื่น บาท จุดเด่นของเขาก็คือหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สิบจุดสี่ นิ้ว และรองรับการใส่ซิมการ์ดหรือว่า แอล ที อี ด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ สำหรับตัว Samsung Galaxy Tab A เจ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จริงๆ เปิดตัวมาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ มีด้วยกัน สอง รุ่นย่อยก็คือรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ ตัวตัว Wi-Fi จะราคาถูกหน่อย แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าตัวที่ผมเอามาพรีวิวให้ทุกคนชมกันนี้เป็นตัว แอล ที อี นะครับ มันจะมีช่องใส่ซิมการ์ด แล้วก็สามารถใช้งาน สี่จี ได้เลยนะครับ ราคาจะสูงขึ้นมาเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ เปิดกล่องมาอันดับแรกเลยก็คือคุณจะพบกับตัวเครื่องของ Tab A เจ็ด นะครับ ตัวนี้มีตัวเครื่องมาให้นะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องของ Samsung Galaxy Tab A เจ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ ให้มาแค่ สอง อย่างเท่านั้นนะครับ อย่างแรกก็คือตัวสายชาร์จ ตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C นะครับ สายสีขาวเป็นเอกลักษณ์ของทาง Samsung เขานะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้ เจ็ดจุดเจ็ดห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวสเปคมันเองเนี่ยรองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ คุณต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เองนะครับ เพราะว่าตัวที่เขาแถมให้ แถมให้แค่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องนะครับ จุดเด่นอย่างแรกเลยที่ผมสังเกตได้ก็คือตัวนี้วัสดุค่อนข้างดีนะครับ วัสดุตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่ให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ ดูหรูหรานะครับ สมราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในรุ่นตัว แอล ที อี นะครับ ความบางถือว่าบางเลยทีเดียวนะครับ เจ็ดมิลลิเมตรหน่อยๆนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับ ถือว่าใช้ถือดูพวกภาพยนตร์ดูพวก Netflix อะไรพวกนี้สบายนะครับ ตัวนี้มันรองรับ Netflix ที่ Full เอช ดี ด้วยนะ แล้วก็ในการปลดล็อกหน้าจอนะครับ ตัวนี้ปลดล็อกหน้าจอได้แค่การใช้ตัวกล้องนะครับ ในการปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้า แล้วก็ใส่รหัสผ่านใส่พิน อันนี้ก็ไปตั้งเอาตามสะดวกนะครับสำหรับตัวหน้าจอของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งหน้าจอเขามีขนาดที่ สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะครับ ในแนวนอนแบบนี้นะครับ ตัวมันเองไม่รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมใดๆของทางของทาง Samsung เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว S Pen ก็ไม่รองรับนะครับ ตัวคีย์บอร์ดอะไรก็ไม่มี มันจะมีแค่อุปกรณ์ที่เป็นตัวเคสฝาพับเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว แอล ที อี นะครับ จะมีข้อแตกต่างจากตัว Wi-Fi ตรงที่ว่าบริเวณด้านนี้ ตรงนี้เขาจะมีถาดใส่ซิมการ์ดอยู่นะครับ เราสามารถใส่ตัว Nano SIM เข้าไปเพื่อให้มันรับเข้ารับสายโทรออก แล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ต สี่จี ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เพียงอย่างเดียว เหมาะกับคนที่ออกนอกบ้านบ่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อตัว แอล ที อี จะคุ้มค่ากว่านะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอเองนะครับ หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ในเรื่องของมุมมองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองไม่ได้มองตรงๆเนี่ย ก็จะมีเรื่องของสีที่มัน drop ลงไปบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเรามองตรงๆ ถือดูหนังแบบนี้ มองตรงๆแบบนี้นะครับ ถือว่าตัวสีเนี่ยโอเคเลยนะครับ สำหรับตัวกล้องหน้านะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ตัวเครื่องมันเองเนี่ยขับเคลื่อนด้วยชิปประมวลผลของทาง Qualcomm นะครับ Snapdragon หกหกสอง ความเร็ว สอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ มาพร้อมกับแรม สาม กิกะไบต์ แล้วก็ความจุในตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ที่เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ ตัวระบบปฏิบัติการนะครับยังเป็น One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดห้า ที่มี based on Android เวอร์ชันสิบ อยู่นะครับยังไม่มีตัวอัปเดตยิงขึ้นมาเป็น One ยู ไอ สามจุดศูนย์ หรือว่า สามจุดหนึ่ง นะครับอาจจะต้องรอสักหน่อยหนึ่งนะสำหรับตัวกล้องหลังของ Samsung Galaxy Tab A เจ็ด สองพันยี่สิบ นะครับก็มีกล้องหลังตัวเดียวไม่มีแฟลชมาให้นะครับตัวกล้องหลังตรงนี้ความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับมีโหมดการถ่าย เอช ดี อาร์ มาให้บันทึกวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับเรียกว่าเป็นกล้องที่ออกมาเพื่อออกแบบมาเพื่อให้การใช้งานพื้นฐานเลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าก็ใช้งานแค่การวิดีโอคอลเป็นหลักนะครับถ้าเกิดจะมาหวังว่าให้มันถ่ายสวยนะครับอันนี้อาจจะแนะนำให้ดูเป็นพวกสมาร์ทโฟนจะตอบโจทย์การใช้งานตรงนี้มากกว่านะครับสำหรับจุดเด่นของ Tab เอ เจ็ด นะครับจากที่ผมลองเล่นคร่าวๆมานะครับผมมองว่าตัวนี้เป็นแท็บเล็ตสำหรับคนที่อยากจะซื้อให้ลูกใช้เป็นเครื่องแรกหรือว่าคนที่ใช้สมาร์ทโฟน Samsung อยู่แล้วอยากจะเติมเต็มตัว Ecosystem นะครับเพราะตัวนี้พอใช้งานกับพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยมันสามารถรับส่งข้อความว่ารับสายจากตัวแท็บเล็ตเนี่ยได้เลยถ้าเกิดคุณใช้สมาร์ทโฟนของ Samsung อยู่นะครับส่วนเรื่องของการรับชมวิดีโออย่าง Netflix นะครับเป็นสตรีมมิ่งวิดีโอเจ้าดังแล้วกันนะครับตัวนี้รองรับการรับชมที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี เลยนะครับแล้วก็เป็น ดี อาร์ เอ็ม แอล วัน ด้วยนะครับส่วนตัวลำโพงครับตัวนี้ก็ถือว่าลำโพงจัดเต็มนะครับมันมาพร้อมกับลำโพงสี่ตัวด้วยกันนะครับเป็น Quad Speaker เลยจะอยู่บริเวณตรงนี้สองจุดนะครับแล้วก็บริเวณด้านล่าง อีก สอง จุดด้วยกันเป็น Quad Speaker รองรับเทคโนโลยีของ Dolby Atmos ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ยังมีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้อยู่นะครับสำหรับใครที่ใช้หูฟังแบบมีสายก็สามารถเสียบได้ตรงๆเลยนะครับ มันจะแตกต่างจากแท็บเล็ตรุ่นใหม่ๆที่ตัดพอร์ตนี้ออกไปแล้วก็ให้ไปเสียบผ่านตัวหางหนู ยู เอส บี Type C แทนนะครับ แล้วก็นี่เป็นพอร์ตชาร์จไฟนะครับ ยู เอส บี Type C ย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับพอร์ตชาร์จไฟของรุ่นนี้นะครับคุณจะต้องซื้ออะแดปเตอร์ สิบห้า วัตต์มานะครับถ้าเกิดต้องการชาร์จเร็วนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้อะแดปเตอร์ที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันจะชาร์จไม่เร็วนะครับ มันแค่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับ
ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ
สำหรับการเชื่อมต่อนะครับไอตัวนี้เนี่ยนอกจากรองรับการใช้งาน สี่จี แล้วนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของทางแท็บเล็ตแล้วนะครับ โดยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของราคามันเองนะครับ ราคาขนาดนี้แล้วต้องรองรับ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Tab เอ เจ็ด นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลย มันเหมาะกับคนที่อยากจะได้แท็บเล็ตไว้ดูหนังดูซีรีส์นะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ แล้วก็ถือดูคนเดียวนะ ไม่ได้แบ่งใครดูเพราะว่าจอเขาเป็น ที เอฟ ที นะครับ ถ้ามองข้างๆสีมันจะ drop นะ ถ้ามองตรงๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าใช้ทำงานได้ไหมผมว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะตัวนี้นอกจากจะไม่รองรับการเชื่อมต่อพวก dock ต่างๆแล้วนะครับ มันยังไม่สามารถต่อ wireless DeX ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่มี มันจะไม่มีตัว wireless DeX นะครับ เพราะว่าตัว ยู เอส บี Type C port เขาเองนะครับ ไม่รองรับ เอ็ม เอช แอล หรือว่าการต่อออกจอด้วยนะครับ มันก็เลยมีข้อจำกัดในการใช้งานมากสักหน่อยหนึ่งนะครับ เหมาะกับคนที่อยากดูหนังที่บอกไป หรือว่าซื้อไปเป็นแท็บเล็ตให้ลูกให้หลานใช้นะครับ หรือว่าคนที่มีสมาร์ทโฟน Samsung อยู่แล้วเนี่ยอยากได้อุปกรณ์จอใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยไว้ดูหนังก็เหมาะสมเลย เพราะว่ามันสามารถโทรเข้าโทรออกผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ได้ว่ารับสายระหว่างที่เราสมมุติว่าผมใช้มือถือไว้แล้วมีคนโทรเข้ามาผมสามารถรับสายผ่านตัวแท็บเล็ตตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเป็น Ecosystem เดียวกันนั่นเองนะครับ ย้ำราคาอีกทีนึงสำหรับ Samsung Galaxy Tab A เจ็ด นะครับ สองพันยี่สิบ นะ ราคามี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่น Wi-Fi แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รุ่น แอล ที อี รุ่นนี้นะครับ ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไปหาซื้อกันได้ตามตัวแทนจำหน่ายของทาง Samsung เขาเลย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ